ค่ะนิชภา Forever ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ลิซ่าหลิวนะคะ Forever เหมือนกันค่ะ
วันนี้เรามาแพ็คคู่นะคะเพราะเรามีสิ่งที่พิเศษสุดนะคะ
ใช่ ค่ะ
ของที่อเนกประสงค์นะคะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
มาแนะนำนะคะ
น้ำยา MPD นะคะ น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะคะทำความสะอาดได้ หลายอย่างเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเอาใจคุณแม่บ้านค่ะพี่หลิว
ถูกต้องค่ะ
นะคะแค่ขวดนี้ขวดเดียวนะคะ เอาอยู่ได้ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดได้ทั้งภายในและภายนอกนะคะ ภายในก็คือว่าทำความสะอาดห้องน้ำของคุณนะคะ ตัวนี้ก็ขจัดเชื้อโรคได้อย่างดีเยี่ยมยอดนะคะ พร้อมทั้ง รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำความสะอาดครัวของคุณนะคะ ขจัดคราบไขมันต่างๆนะคะ แม้กระทั่งคราบ
สนิม
สนิมนะคะที่ติดตามไมโครเวฟนะคะ เตาอบด้วยค่ะพี่หลิวนะคะ แล้วก็เตานะคะที่ทำประกอบอาหารของท่านนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็ขจัดคราบได้อย่างลึกล้ำเลยทีเดียวแม้กระทั่งคราบที่ติดฝังแน่นในเสื้อผ้าของท่านนะคะ ก็สามารถหลุดออกไปได้เช่นกันหรือว่าผ้าขาวนะคะ อันเนี้ยเอามาซักผ้าขาวได้ดีเยี่ยมยอดเลยทำให้ผ้าของเราเนี่ยกลับมาขาวเหมือนใหม่อีกครั้ง พร้อมทั้งถนอมใยผ้านะคะ แล้วนะคะยังสามารถเอามา ทำความสะอาดบ้าน
ใช่ค่ะ
นะคะ เช็ดโต๊ะถูพื้นนะคะ ได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแล้วทั้งยังสามารถเอามาทำความสะอาดรถคันงามของคุณได้เลยทีเดียว
ใช่
เพราะตัวนี้ถนอมสีนะคะ ไม่กัดทำลายสีรถนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดสนิมนะคะ ที่ติดอยู่บนคราบรถของท่านได้ด้วยนะคะ ตัวนี้น้ำยาตัวนี้ยอดเยี่ยมมาก มีน้ำยาตัวนี้ตัวเดียวนะคะ คุณสามารถใช้ได้อเนกประสงค์ครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ Super MPD นะคะ น้ำยาของเรานี่จาก Forever Living นะคะ
และสิ่งที่พิเศษสุดนะคะ ก็คือว่าน้ำยาของเรานะคะ ห่วงใยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะรักษามลภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่
ตัวนี้เลยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ Forever Living
Forever Living ค่ะ โอเค
และวันนี้พี่หลิวมีอะไรคะ
วันนี้นะคะจะมาทำการ ทดสอบน้ำยาตัวนี้ให้ดู
ทดสอบประสิทธิภาพนะคะว่าที่ตามสรรพคุณที่นิชภาได้พูดไปเนี่ยใช้ได้จริงไหม
ประสิทธิภาพ ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
วันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์นะคะ ก็คือว่าจะมาทดลองว่าไวน์อ่ะ ถ้ามันหกใส่ผ้าขาวแล้ว มันจะสามารถล้าง คราบสิ่งสกปรกออกหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วไวน์เนี่ยมันจะล้างออกยากเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีลิปสติกนะคะ สีแดงที่ลิซ่าทาอยู่นี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเอามาลอง
เราจะเริ่มจากไวน์ก่อนดีไหมคะ
ว่าเริ่มจากไวน์ก่อนเนาะเลยค่ะคุณเพื่อนค่ะ
ตามมาดูกันเลยนะคะ
นะคะ เรามาเริ่มจากไวน์ก่อนว่า จะออกไหมเนาะโอเคทำการทดลอง
เรามาดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพที่เนี่ยชภาได้พูดไปเบื้องต้นเนี่ยใช้ได้จริงไหมนะคะโดยเราเอาผ้าขาวนะคะ
ผ้าขาวนะคะที่
อันนี้คือกางเกงตัวโปรดของคุณหลิวลิซ่าเองเลยนะคะเนี่ย
เอา <laughs> ของพี่ ค่ะนะเอามาลองดูนะว่าจะออกไหมเนาะ นี่เราก็หยดใส่เนาะ ใส่ดู
นี้เราก็ได้เทคราบไวน์นะคะ ลงไปในกางเกงตัวโปรดนะคะสีขาวของคุณหลิวลิซ่านะคะ
กางเกงสีขาว
โอ้
ด
จะออกูไหมคะเนี่ย ตื่นเต้นมากเลย
ใช่ค่ะมาลองดูนะว่าจะออกไหม โอเคนะคะ
ทีนี้จะใช้น้ำยา MPD ใช่ไหมคะ คุณหลิวลิซ่า
ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่เห็นไหมพอออก
ใช้เยอะไหมคะ
พอใส่ดูสิเริ่มละลายแล้วนะคะเพราะว่าลิซ่าได้หยดลงไปหน่อยนึงละโอเค ก็ใช้ไม่เยอะค่ะปริมาณนะคะ10 มิลลิลิตรต่อน้ำ5 ลิตรนะคะใช้นิดเดียวขวดนี้ใช้ได้นานเลยค่ะ
ค่ะ ใช้ได้นานเลยนะคะ
แล้วก็ใช้ได้ทุกอย่างเนาะ
10 มิลลิลิตรนะคะ ต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ
ใช่
ใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
มาดูการทดลองของคุณหลิวลิซ่านะคะ ว่าน้ำยา MPD ตัวนี้สามารถทำความสะอาดนะคะคราบไวน์นะคะให้ผ้าขาวได้กลับมาขาวเหมือนใหม่อีกครั้งได้หรือเปล่านะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะคุณหลิวลิซ่าก็ได้ทำการ
โอเค โอ้โห มาดูเลยนะคะ
ทดลองตรงนี้นะคะให้ดูกัน
ลองแช่ไว้หน่อยนึงนะคะ
แช่ไว้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ หรือว่ามือนะคะ ขยี้ขยี้นิดหน่อยนะคะ
นี่
ช่วยนิดนึง
มาใกล้ๆ มาดูสิ นิชามาออกไหม มาดูใกล้ๆเอามา ดูนะคะนี่ไปใส่ไปแป๊บเดียวออกเลยค่ะนิชาขา
โอ้
ขาวด้วย
ขาวเหมือนใหม่อีกครั้งเลย
สุดยอด
สุดยอดนี่นะคะ นี่ก็คือน้ำยานะคะ MPD
ใช่น้ำยา MPD นะโอ้
แล้วเห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
คราบไวน์นะคะ
เนี่ยคราบไวน์ยังเด็กๆนะคะทีนี้เราจะใช้ทดลองคราบลิปสติก
ใช่ คราบลิปสติกนะคะเห็นปะออกหมดเลย
ทีนี้เรามาทดลองคราบลิปสติกนะคะ
ใช่นะคะ นี่นะลิซ่าก็เอาจากปากเลยกันเนาะ <laughs> ลองสดๆนะคะ
<laughs> ว้าว นะคะ
นี่
คุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ที่ไปเผลอโดนลิปสติกของคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ สามารถใช้น้ำยา MPD กำจัดได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาทดลองกันนะคะ ว่าคราบลิปสติกเนี่ย
ค่ะ จะออกไหม
ที่ติดกับผ้าขาวเนี่ยจะออกไหมนะคะ
ก็มาโรยใส่นะคะ
ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้น้ำยา MPD นะคะ หยดลงไปนะคะ
ใช่ เอามือเขี่ยเขี่ยเขี่ยหน่อยนะคะ นี่น้ำยาของเราดีมากเลยค่ะดูสิแค่เขี่ยเขี่ยนี่ก็ออกแล้วดูสิ
ขยี้นิดหน่อยนะคะ ถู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 เล็กๆน้อยๆไม่ได้แทบไม่ได้ออกแรงเลย
ดูสิคะ โอ้ ถ้าไม่ได้ออกแรงเลยนะคะถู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 
แล้วก็เอาไปซักที่น้ำนะคะ
ก็เอามาใส่ น้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ ดูสินิชา มาดูใกล้ๆเห็นเป็นไง
ว้าว
ออกไหมคะ โอ้ยขาวด้วยอ่ะ
ว้าแป๊บเดียวเลย
สุดยอดเลยนะคะและน้ำยาของเรานี้ปราศจากสารเคมีนะคะนิชาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะเป็น
ใช่ค่ะโอ้โห ใครที่มีปัญหาเรื่องลิปสติกติดเสื้อผ้าหรือเป็นเมนเนาะเคยคะเป็นเมนนี่ก็หายนะคะค่าประจำเดือนนะคะเป็นเมน
คาบประจำเดือนนะคะ ติดคาบประจำเดือนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ดูสิคะนิชา ผ้ากางเกงตัวโปรดของพี่ลิซ่านะคะดูสิกลับมาใหม่อีกแล้วนะคะ
กลับมาสวยอีกครั้งเหมือนเดิม
นี่ค่ะคือประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมเนาะที่เราอยากจะมาฝาก
ใช่ ค่ะ
ไว้กับเพื่อนๆเนาะ
ของน้ำยา MPD นะคะวันนี้
MPD สุดยอดเลยค่ะล้างสุดยอดเลยตัวนี้นะคะ
ดูกันใกล้ๆน้ำยา MPD นะคะน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะคะ
MPD นะคะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะคุณแม่บ้านท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากมีน้ำยาดีๆทำความสะอาดอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะขวดเดียวเนี่ยเอาอยู่ทุกเรื่องเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ทั้งยังถนอมมือของคุณด้วยนะคะ
ค่ะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะติดต่อสาวๆ Forever Living ได้เลยเนาะค่ะ
ใช่ นะคะติดต่อสาวๆ Forever ใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดรักใครหรือลิซ่านิชาภานะคะก็ติดต่อเราสองคนเข้ามาได้
ค่ะ อุดหนุนเราได้ค่ะ <laughs> โอเคเนาะนิชา
ใช่วันนี้นะคะฝากไว้นะคะ
ฝากไว้นะคะ MPD
ให้กับคุณแม่บ้านเลยนะคะน้ำยา MPD น้ำยาทำความสะอาด
ล้ำลึก
อเนกประสงค์นะคะใช้คำว่าอเนกประสงค์นะคะครอบจักรวาลเลยนะ
ส่งค่ะ ครอบจักรวาลค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดวันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ